ลูกเอ๋ย ลืมอะไรก็ลืมได้ ลืมไปเถิด แต่อย่าลืมผู้ให้กำเนิด ลืมค่าน้ำนม อย่าลืมบุญคุณคนที่เลี้ยงมาจนเติบใหญ่ สุขสบายได้มาถึงทุกวันนี้ก็เพราะใคร ตอบแทนน้ำใจพ่อแม่ตอนที่ยังมีท่านอยู่ดีกว่า มิใช่รู้คุณแต่ตอนพ่อแม่นอนแน่นิ่งแล้วจากไป บุญอะไรก็ไม่สู้บุญคุณที่ค้ำจุนลูกตัญญูหรอกนะ อย่าเห็นพ่อแม่เป็นภาระ ตักบาตรพระก็ไม่สู้หนึ่งจานที่ให้พ่อแม่ได้กิน เป็นบุญที่แท้ที่ใหญ่ยิ่ง เพราะบุญเลี้ยงพ่อแม่เป็นของจริงที่บุญใดก็ไม่ปาน สิ่งที่ลูกๆควรทำในวันที่พ่อแม่อายุมากขึ้น เริ่มแก่ตัวลง ก่อนที่จะสายเกินไปรีบทำบุญกับพ่อแม่ไว้ ให้ชีวิตเราได้เจริญเจริญขึ้น 1. จงกอดท่านบ่อยๆ เมื่อตอนลูกยังเด็กให้รีบกอดลูก เพราะถ้าโตขึ้นมาแล้วอาจจะไม่มีเวลาได้กอดแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกเขินอาย ไม่กล้าที่จะแสดงความรักกับพ่อและแม่ ทั้งที่เป็นสิ่งที่ท่านต้องการจากลูกมากที่สุด โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาท จำไว้นะ พ่อแม่ทุกคนก็ยังต้องการความรักและอ้อมกอดจากลูกเสมอ 2. จงขออโหสิกรรมกับพ่อแม่ เมื่อเราเคยทำไม่ดีกับพ่อแม่ไว้ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ส่งผลให้จิตใจของเราขุ่นมัว การงานที่ทำก็ไม่มีประสิทธิภาพ ถ้าคุณเคยพลั้งทำไม่ดีกับพ่อแม่ จงขอขมาพ่อแม่และบอกกับท่านว่า สิ่งใดที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่ทั้งกาย และวาจาใจ ลูกขออโหสิกรรมต่อพ่อแม่ด้วยเถิดนะ เมื่อท่านยกโทษให้แล้ว ความรู้สึกในใจที่มันขุ่นมัว ก็จะโล่งทำให้จิตแจ่มใสเบิกบานขึ้นมา 3. จงเป็นผู้ฟังท่านบ้าง ตอนที่เรายังเด็กพูดจาไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นภาษา พ่อแม่ก็ยังพยายามฟัง และคอยตอบทุกคำถามลูกตลอด และไม่เคยรำคาญลูกเลย พ่อแม่ในวันนี้ก็ต้องการอยากให้คุณทำเหมือนกัน อย่ารำคาญท่านเลย บางครั้งท่านอาจจะพูดแต่เรื่องเดิมวนไปวนมา แค่ฟังท่าน แค่นี้ก็ทำให้ท่านรู้สึกว่า ไม่ได้เป็นคนแก่น่ารำคาญแล้ว 4. อย่ายัดเยียดความสุขให้พ่อแม่ ที่จริงแล้วก็ไม่ผิดหรอกที่ลูกอยากให้พ่อแม่มีความสุข แต่คุณต้องไม่ลืมถามพ่อแม่ว่า ท่านอยากมีชีวิตที่คุณต้องการให้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีท่านอาจจะไม่อยากมีความสุขแบบที่คุณเลือกให้ก็ได้ อย่างเช่นคุณอยากให้พ่อแม่อยู่ในบ้านหลังใหญ่โต กินอาหารดีๆที่หรูหราสุขสบาย แต่ในความจริงแล้ว ท่านอาจจะไม่ชอบใช้ชีวิตแบบนั้น ท่านอาจจะอยากใช้ชีวิตเรียบง่าย ในบ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่น ได้กินข้าวปลาอาหาร พร้อมหน้าพร้อมตากับลูกหลาน แค่นี้ก็อาจจะเป็นความสุขที่พ่อแม่ต้องการมากกว่า 5. จงเข้าใจธรรมชาติคนเป็นพ่อแม่ เมื่อท่านอายุมากขึ้น ท่านก็ยิ่งทำตัวเหมือนเด็กๆ บางครั้งอาจจะดูเหมือนคนเอาแต่ใจและพูดไม่ฟัง ก็เหมือนกับตอนที่คุณเป็นวัยรุ่น ที่มักทำตัวติดเพื่อน ทำอะไรไม่ค่อยน่ารัก แต่พ่อแม่ก็ยังเข้าใจและปรับตัวเข้าหาคุณตลอด ถึงตอนนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจพ่อแม่บ้าง ตั้งสติก่อนเมื่อเห็นท่าน อย่าเผลอพูดอะไรที่ทิ่มแทงใจท่านดีกว่า 6. จงสร้างวันพิเศษกับพ่อแม่บ้าง เวลาที่คุณไปทำงาน เจอผู้คนมากมาย พบปะเพื่อนฝูง แต่พ่อแม่อยู่บ้านก็ได้แต่รอลูกเมื่อไหร่จะกลับมาทุกวัน ดังนั้นอย่าปล่อยให้ท่านโดดเดี่ยว และรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต พาท่านไปกินของอร่อยๆ ไปที่ที่ท่านชอบ หรือหากไม่มีเวลาก็ลองช่วยกันทำอาหารอยู่บ้าน ทานด้วยกัน เท่านี้ก็เป็นวันดีๆกับท่านมากแล้ว และเชื่อเถอะว่า ถ้าลูกคนไหนดูแลพ่อแม่อย่างดี ชีวิตก็จะไม่มีวันตกต่ำ แม้ต้องรับกรรมที่เคยได้ทำมา ก็จะมีบุญของพ่อแม่คอยช่วยอยู่ เพราะความกตัญญูของเราเอง